สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่างติ๊กนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้มารีวิวจาก วันนี้ลูกค้าได้สั่งจักรถักรังกับติดกระดุมนะครับ เป็นยี่ห้อจูกิแบรนด์ ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้รุ่นนะครับ LBH 781นะครับ รุ่นเก่าก็นี่ก็คือ780นะครับ ตัวนี้เป็นหัวขาวนะครับ รุ่นใหม่นะครับ โอเค ใช้งานดีนะครับ ตัวนี้เสียงนิ่มนะครับ พอไปได้นะครับ ตัวนี้ แล้วตัวนี้ตามด้วยจักรติดกระดุมนะครับ รุ่น 373 นะครับ 373 นะครับ ตัวนี้ 373 ถ้า 372 นะครับ จะไม่มีมีด 373 จะมีมีดเวลาตัดได้ มันจะดึงออกมาได้ง่ายๆอ่ะเดี๋ยวมาดูการทำงานของจักร2อย่างนี้เป็นยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับ จักรถักรังนะครับ ก็เป็นลักษณะ ถักรังเสื้อนะครับถักรังเสื้อถักรังเสื้อต่างๆ แบบนี้นะครับยกตีนผีฝั่งนี้นะครับ ขออภัยเดี๋ยวผมยกตีนฝั่งนี้นะครับ แล้วเหยียบฝั่งนี้เหยียบฝั่งนี้นะครับ มีสองเหยียบ อย่างนี้นะครับ แล้วก็วาง ก็เหยียบนะครับ ขอไปช้านะ นะครับ ขอไว้อาจจะมัวนิดนึงนะครับนี่ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราถักรังเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปติดกระดุมนะติดกระดุมก็ นี่นะครับ เราก็ใส่กระดุมไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ กระดุม ใส่เป็นลักษณะแนวตั้งนะครับ เดี๋ยวเขาบิดเบี้ยวนิดหน่อยไม่เป็นไรครับเขาจะดีดคืนได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ตัวผ้านะครับใส่ นี่อย่างนี้ครับ373นะครับ เวลาดึงนะครับ มันจะตัดได้อย่างนี้นะครับ นี่จะดึงง่ายนะครับล่างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะอมนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมาใส่กับถักรังที่เรารังเมื่อกี้เนี่ยครับ นี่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  นี่นะครับ นี่นะครับ ขออภัยนะครับอาจจะยาก ถือมือเดียวนะครับนี่ลักษณะนี้นะครับ คู่กัน นะครับ ใส่เสื้อนะครับนี่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้สวยงาม ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น373นะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ผิดพลาดประการใดติ๊กก็ขออภัยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe นะครับก็จะมีพวกก่อได้ต่างๆ แต่ตัวนี้จะไม่มีนะครับ เป็นใบพัด ขอบคุณครับสวัสดีครับ